ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงมีทางออกด้วยเพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้พี่น้องการทดลองสำหรับเราทุกคนไม่ใช่สิ่งใหม่นะเพราะว่าการทดลองนี้เกิดขึ้นกับทุกคนในโลกนี้แม้กระทั่งคนที่มีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าก็ตามนะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้การทดลองหรือปัญหาต่างๆความ ที่เราแบบไม่แฮปปี้นะคะสิ่งเหล่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะแต่สำหรับคริสเตียนเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าในทุกการทดลองสำหรับคริสเตียนพระเจ้ามีทางออกให้กับเราด้วยนะคะ ทางออกนั้นคืออะไรนะคะข้าพเจ้าอยากให้พี่น้องคิดอย่างนี้ว่า ทางออกของเราคือหนึ่งเราสามารถที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าได้เรามีพระเจ้าที่ทรงฟังเราพระเยซูบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องของท่านต่อพระเจ้าแล้วสันติสุขที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเราทางออกเมื่อเราเจอการทดลองนะสิ่งแรกก็คือเราอธิษฐานต่อพระเจ้านะขอพระเจ้าปกป้องเราอย่าให้เราล้มลงในความบาปถ้าการทดลองนั้นมันดูล่อแหลมมันดู ที่จะทำให้เราล้มลงในความบาปนะคะเราขอพระเจ้าปกป้องเรา ที่เราจะไม่ล้มลงในความบาปนะคะหรือขอพระเจ้าปกป้องความคิดจิตใจของเรานะคะที่เราจะไม่คิดผิดหรือรู้สึกออกไปจากทางของพระเจ้าแต่ขอให้เรามีหัวใจที่เหมือนพระเยซูเพื่อเราจะรู้สึกเหมือนพระองค์ได้เพื่อเราจะสามารถรักคนอื่นได้ให้เรามีความคิดเหมือนพระเจ้านะคะเพื่อเราจะคิดสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้านะคะแล้วขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสติปัญญาของเราที่เราจะคิดแล้วก็ทำทุกสิ่งเหมือนพระองค์นะคะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นครอบครองอยู่เหนือความคิดจิตใจของเราที่เราจะทำสิ่งที่ถูกต้องต่อพระเจ้าและตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้น ถูกต้องตามทางของพระเจ้าสิ่งที่สองนะคะสำหรับทางออกนะคะก็คือพระเจ้าให้เรามีสิทธิอำนาจนะคะ สิ่งใดที่เรากล่าวห้ามในโลกสิ่งนั้นจะถูกกล่าวห้ามในแผ่นดินสวรรค์ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้อยคำของเราเรามีสิทธิอำนาจนะไม่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยเราอยากจะร้องไห้แค่ไหนเราเสียใจมากแค่ไหนเราอยากจะตัดพ้อคนที่หักหลังเรามากแค่ไหนแต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะแต่เราจะใช้สิทธิอำนาจจากริมฝีปากของเราพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะ เราจะใช้ถ้อยคำของเราเราประกาศยกโทษแล้วก็ให้อภัยกับคนที่หักหลังเรานะพี่น้องรู้ไหมว่าเพราะว่ามารซาตานมันต้องการให้เราเนี่ยหัวเสียขุ่นเคืองนะแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามมารซาตานอยากให้เราเนี่ยสาปแช่งพี่น้องคนที่ทำให้เราเจ็บปวดนะคะแต่ถ้าเรา อธิษฐานอวยพรเขาแทน ยกโทษเขาแทนนะคนที่หัวเสียแล้วปั่นป่วนก็คือมารซาตานนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงกลของมันนะเพราะฉะนั้นเราตอบสนองตามทางของพระวจนะของพระเจ้า แล้วเราจะมีชัยชนะ แล้วผู้ที่จะหัวเสียปั่นป่วนก็คือมารซาตานเองนะคะแล้วในที่สุดแล้วมันไม่สามารถที่จะมีช่องที่จะทำอะไรเราได้นะคะ เมื่อเราตอบสนองทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้า และแนวทางของพระเจ้า เราจะออกมาจากการทดลองแน่นอน พี่น้องสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อเราเจอการทดลองเราออกมาได้นะชีวิตของเราจะสูงขึ้นอีก step หนึ่งนะคะพระเจ้าจะพาเราจากพระสิริหนึ่งสู่พระสิริหนึ่งและสิ่งนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเจอการทดสอบนะคะเป็นการสอบข้ามชั้นนะคะถ้าเราสามารถสอบผ่านได้เราก็เติบโตขึ้นอีกเป็นขั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นการทดลองที่มาจากพระเจ้านั้นไม่มีอะไรที่เป็นเหตุบังเอิญหรือสูญเปล่า แต่ทุกสิ่งนั้นจะเพิ่มพระพรให้ในชีวิตของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ